ตัดเข้าใน สวยแม็ก แม็กขยับแม็กขยับต่อเนื่องแม็กขยับเนื่องบอลมันยังไม่ได้ตั้งรับเลย ส่งให้แม็ก โตกลับโตกลับ
เฮ้ยอย่าลืมหาเกมมี่อย่าลืมหาเกมมี่ เดี๋ยวมันจะเลี้ยงไปหาเกมมี่อีกแก
เอ้ยไงเล่า
ชอบรองเท้า
ออกปากขยับ ลีโอ เยี่ยมมากคีเปอร์เยี่ยมมาก สวยแม็ก เฮ้ย
อื้อ
จังหวะหาจังหวะ เสาสองมาตัวสองคนเสาสองสองคนมาร์คตัวหลังมาร์คตัวหลังดูด้วย อย่าเปิดพื้นที่เขาจอดตรงกลางอย่าเปิดพื้นที่เขาจอดตรงกลางบีบข้างไปบีบข้างไป
เลี้ยงผ่านแล้วเลี้ยงผ่านแล้ว
โตกลับโตกลับไปสองหนึ่งสองหนึ่งต้องเป็นประตู ว้าว นี่ดูท่าส่งเกมมี่ซะด้วย
โอ้ย
เดียว
เอาคืนได้ไหมอีกลูกนึงอ่ะ อะไรหลังเดียว
เอาหน่อยโอเอาหน่อยโอ
ช้า ไม่สแกนไม่สแกน
ตะคิวตะคิวมาแล้วช่วยเพื่อนหน่อย
ไม่มาไม่มาแต่คิวยังไม่มา
มาแล้ว
เยี่ยม
มันลุกไหวไหมนะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
กินชีสกินชีส
ถ้าไปอุ่นเครื่องไอ้พวกนี้มันไปครบนะ
ได้อะ
ไอ้ก้าวผมเราไม่ไม่ไม่มีคนสนใจเราเลย
แม็กว่าไง นี่
จะลอดตูดอย่างเดียวเลยแม็ก
ใจร้ายอะแม็กอะ
เชี่ย มันอาจใจร้าย
โอ้ยระวังเพื่อน
เฮ้ย หลุดหมดเลย
เยี่ยมมากเสื้อลายผิวดีมาก